สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องทะลวงท่อไฟฟ้า ยี่ห้อ Perfect นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีสลิงนะครับ ความยาวอยู่ที่ 12 เมตรนะครับ ให้ 1 เส้น อุปกรณ์ต่อปลายนะครับ นี่ครับเป็นหัวต่างๆ แล้วก็ถังไปเก็บอะไหล่หัวต่อตัวนี้นะครับ ถุงมือ 1 คู่ มีตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ครับใช้ไฟ 220 โวลต์
เช็คยังไม่ออก
เดี๋ยวหมุน ฝั่งตรงนี้ครับจะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตรงนี้ หมุนต่อ หมุนไปเรื่อยๆ หมุนกลับมาหมุนเลยโอเคพอละ โอเค เครื่องทะลวงท่อนะครับ ไว้สำหรับ เอาสิ่งสกปรกนะครับ ออกมาจากท่อน้ำต่างๆนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ